ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง แบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมพว่า Speed Draw นั่นเองนะ ก็คือวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาแข่งวาดรูปธีมคริสต์มาสกับ FC นั่นเองค่ะ เย้ ซึ่ง FC ที่จะมาแข่งวาดรูปกับพี่ริต้าในวันนี้นะคะ ก็มีน้องดีดา น้องมีน้องยิ่งหวานนะคะ น้องหนูดี น้องพัชชา น้องออม แล้วก็น้องอลินนั่นเองนะคะ วันนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นธีมคริสต์มาสนะคะ ก็เลยอยากมาทำแข่งวาดรูปธีมคริสต์มาสกันนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยพี่ริต้าจะชนะบ้างไหมนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยจะชนะกันเลยนะคะ ก็คาดหวังว่าครั้งนี้เราจะชนะบ้างนะคะ ใครนะคะที่อยากเข้ามาเล่นกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ก็ไปเข้ากลุ่มใน ไอ จี ไว้นะคะ ไอ จี Rita underscore Kitcat นะคะ ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่ น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่พี่ริต้าใส่อยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้มีหกสีแล้วนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นนะคะ วิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้า creation ได้เลยนะ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มแข่งวาดรูปธีมคริสต์มาสกันเลยดีกว่า ไป จะบอกว่าปีที่แล้วอ่ะเราก็วาดธีมคริสต์มาสกัน รู้สึกว่าเราจะวาดมาสองปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองเนาะ เราก็แบบว่าเดินไปพร้อมๆกันนะทุกคน เผื่อแป๊บเดียวพี่ริต้าทำ YouTube มาแบบสองสามปีได้แล้วแหละสองปีมั้งสองปีเต็มๆนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่ริต้ามีปีที่สามเนี่ยนะคะเพราะช่วงนี้เหนื่อยมาก แต่ก็ยังมาผลิตคลิปให้น้องๆดูอยู่นะคะธีมแรกคือธีมต้นคริสต์มาสค่ะทุกคน เอ่อ background เอาเป็นสีฟ้าแล้วกันให้ความรู้สึกแบบเย็นๆนะคะ I hate that I remember โอเค เดี๋ยวสีตอนนี้มันแลกแลกกำลังแลกก็มาแยก layer ได้ด้วยนะคะเออเราจะเริ่มจากสีเขียวของต้นคริสต์มาสก่อนเลย ไม่อยากทำอะไรให้มันซับซ้อนนะคะ อาจจะแบบไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่ก็อยากให้ออกมาสวยนะคะ ที่ไม่ซับซ้อนมากเพราะว่ามันยากอะ่ะ เดี๋ยวมันจะเละไปกันใหญ่นะคะทุกคน เพราะเราอ่ะชอบคิดอะไรแบบยุ่งยากแล้วก็ออกมาเละค่ะ อีอีนี่ต้นคริสต์มาสนะคะ layer สุดท้ายฟึกฟึกฟึกนี่ better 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 up better up ต่อไปเป็นตั้ง layer ใหม่นะคะ เป็นโอเค เป็นเหมือนต้นไม้เหรอ สีน้ำตาล เป็น เป็นขามัน ขามัน ขามันคืออะไรอ่าอยู่นี่ อยู่นี่ I hate that I remember อู้เป็นต้นคริสต์มาสแล้วค่ะทุกคน แค่ทำแค่นี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสแล้วเดี๋ยวนะ เพิ่ม layer อีก เป็นอยู่บนสุดค่ะ เป็นสีขาว This year life got to be smile oh babe ทำไงดีอะอยากให้มันเป็นหยักๆค่ะทุกคนนี่เหรอ เฮ้ย ได้อยู่นะ นี่ก็อยากอยู่นะ Santa tell me if you're really there สวยไหม สวยมากเลยค่ะพี่ริต้า พี่ริต้าคิดได้ไงคะเนี่ย นี่เราผู้ชมตัวเองนะคะ คนเราเนี่ยมันต้องให้กำลังใจทุกตัวเองนะคะทุกคน เพราะไม่มีใครมาให้กำลังใจเราหรอก อีอีต่อไปนะคะ เป็นดาวสีเหลืองข้างบน ซึ่งดาวรู้สึกว่าจะอยู่ layer อาจจะ layer นี้ไหม นี่นี่นี่อ่าไง สวย โอ้โห พอแยก layer แล้วยูดูยูดีมาก ยูยีดูดีมาก ต่อไปเป็นเกล็ดเกล็ดอะไรไม่รู้ค่ะ ทำทำไปก่อนนะคะ สวยดี เกล็ดเกล็ดนี่ โอ้ ว้า เทบักคิดา ต่อไปอ่ะสี สีม่วงๆนะคะ This year I've got to be แดงด้วยแดงแดง to be smart อย่าลืมสร้าง layer เพิ่มไม่งั้นเละ สร้าง layer เพิ่ม เฮ้ย layer เต็ม Oh my god Oh my god layer เต็ม จบตาย ถ้า layer เต็ม ไอ้เกล็ดเกล็ดที่พี่ริต้าสร้างไว้มันก็ไม่เห็นนะดิ ชีวิตอะเฮ้ยลืมให้คะแนนน้อง แต่กดเป็นหนึ่งดาวขอโทษนะคะ อันนี้ เอ่ออ่ะให้สองดาวค่ะ ต้นคริสต์มาสได้อยู่นะคะ ดูออกว่าเป็นต้นคริสต์มาสด้วย เฮ้ยพี่ริต้าให้คะแนนน้องเยอะไปน้องควรจะได้สักสาม อันนี้เอาไปสี่เลยค่ะ ถือว่าเมื่อกี้พี่ริต้า เมื่อกี้พี่ริต้าจะโลกไปหน่อยนะคะ ก็เลยให้คะแนนน้องน้อย อันนี้ให้สามค่ะ เพราะว่าพอน้องตัดเส้นและแอบเละๆนิดนึง เฮ้ยโพยเดียวกันกับพี่ริต้าเลยนะเนี่ย เอ่อ อันนี้คือเกือบดีแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงเกล็ดๆน้องนี่จุดมันใหญ่เกินไปนะคะ เหมือนน้องรีบตอนสุดท้ายให้สองดาวแล้วกัน ต่อไปไม่ใช่ของพี่ริต้านี่อันนี้ ให้สามดาวค่ะ ต้นคริสต์มาสพอได้อยู่ มีแยก layer ด้วย เฮ้ย วันนี้ไม่น่าเกลียดนะ น้องทำกันไม่น่าเกลียดนะฮะ เฮ้ย ทุกคนทุกคนทุกคนพี่ริต้าทำจุดๆๆได้ด้วย เก่งจังเลย ทำจุดๆๆทันด้วย ผลงานพี่ริต้าอาจจะไม่ได้ติดหนึ่งในสามนะคะ ดูแล้วมันอาจจะยังธรรมดาไป อ่า อันนี้ได้นะ สีดาวแล้วกันค่ะ พื้นหลังน้องเป็นสีดำด้วยแหละ มันก็เลยแบบส่งให้ภาพดูเด่นขึ้นนะคะ นี่ วิจารณ์แบบ วิจารณ์แบบผู้ใหญ่ อ่าไหนดูผู้ชนะคือใคร ออมมีนิดานะคะ สามตัวตึงนั่นเอง เย้ ดีใจกับน้องด้วย สวยค่ะ สวย เดี๋ยวดูว่าพี่ริต้าได้กี่คะแนน เฮ้ย พี่ริต้าได้ที่สี่ไม่แย่นะทุกคน เพราะว่าที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเนี่ยคะแนนเขาได้เท่ากันหมด <laughs> ฮ่าฮ่ามีที่โหลหลายคนเลยอะอะต่อไปนะคะ โอ้โหซานตาคลอสค่ะทุกคน หาโพยก่อน จะไหวไม่ได้ซานตาคลอสเรา คาดหวัง เอ่อกับเด็กคนอื่นๆเลยค่ะ อย่าคาดหวังกับพี่ริต้าเลยดูจากสภาพแล้ว ไม่น่ารอด Merry Christmas โฮโฮโฮโอ้โห ทันได้ไงอะอึ้งเลยค่ะ ไม่รู้จะวาดยังไงดี อันนี้น่าจะง่ายสุด อ่ะ ลองดู อ้าว อันไหนอะมันหลอกลวงค่ะ มันไม่ใช่อันเนี้ยวาดไม่ได้ทุกคน จะหนึ่งนาทีแล้วเวลาผ่านไปเร็วมาก โอ้วาดแค่นี้ละกัน ไม่น่าทันแล้ว โอเค นั้นวาดแค่นี้นะคะ พื้นหลังเป็นสีเหลืองไปแล้วกันเอ้ย สีฟ้าแล้วกัน โฮโฮโฮ layer แรก ต่อไป layer สอง เป็นสีเนื้อเหรอ เป็นหน้า เป็นสีเนื้อเนื้อค่ะ เป็นหน้านะคะ เป็นหน้า เป็นหน้าซานตาคลอส โฮโฮโฮ พวกหนูเจ้าหนูทั้งหลาย ขอน้อมถวาย โอเค ต่อไปเป็นสีขาวเหรอ สีขาวแลกแลก layer ก่อนแยกอีกหนึ่ง layer เนี่ยค่ะ เป็น เอ้า สีขาวสิ ลืมเปลี่ยนสีค่ะ โอ้โหโห นี่ โอ้โหซันตาคลอสอ้วนเหรอ สวยงามตามท้องเรื่อง อูอูอีอีไงดูดีอะได้เลยนะคะ ต่อไปมีสีแดงด้วย โอ้ยหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วยังไม่มีภาพร่างของซานตาคลอสเลย โอ้โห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  นี่ oh my god มันดีขึ้น ว้าวซ่า โอ้ ดูดีเลย ชมตัวเอง เฮ้ย ลูกกระต่ายยังไม่มาเลยซานตาคลอสสีขาวสีขาวสีขาวตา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 อ้าจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วคิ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 วปึ๊บปึ๊บจับที่ layer หนึ่งโอเค ไม่ทันแต่ว่าคงไม่แย่หรอกมั้งซานตาคลอส ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ยน่ารักอ่ะซานตาคลอสเอ่อ สักหนึ่งดาวก่อนแล้วกันนะคะ เป็นเหมือนซูโม่ไปหน่อย คือซานตาคลอสเอ่อตัวใหญ่หัวเล็กไปหน่อยนะคะ อันนี้น้องไม่ได้ลงสีแต่มาออกเป็นซานตาคลอสเอ่อให้สองดาวเป็นกำลังใจแล้วกันนะคะแล้วบอกแค่ค่ะ ลงสีไม่ทัน อย่าบอกนะว่านี่ของน้องมีนอะเฮ้ย ดูดีเอาไปเลยห้าดาวค่ะทำทันได้ไงอะพี่ลิต้ายังทำไม่ทันเลย น้องเยี่ยมยอดไปแล้วนะคะ นี่ เอ้ย อันนี้มาออกเป็นซานตาคลอสนะ แต่อาจจะแบบไม่ได้ว้าวมาก เอาไปสามดาว เฮ้ย วันนี้ก็ตึงอยู่นะ แต่ละคนน่ะ ไม่แย่นะ วันนี้ใช้ได้เลย อันนี้อาจจะดูเหมือนผีไปนิดนึง อันนี้อาจจะเป็นผีคุมโปงนิดนึงนะคะ ให้สองดาวเป็นกำลังใจแล้วกันนะฮะ เพอไปกดไลค์ไม่รู้ ว้าว อันนี้น่ารักจัง เฮ้ย เอาไปเลยห้าดาวค่ะ น่ารักมากเฮ้ย น่ารักอ่ะ มีความน่ารักอยู่ค่ะทุกคน ต่อไป โอ้โห ของพี่ริต้าก็คือตัดไปได้เลยนะคะ เพราะว่าธรรมดาสุดเลย ถ้าจะที่โหลก็อาจจะไม่แปลกใจ เพราะว่ามันเป็นคนอะธีมคนแล้วเราวาดไม่ได้จริง อันนี้มันเหมือนชินจังจอมแก่นมากกว่านะคะ นี่ของใครเนี่ย เอ่อ ให้สามดาวแล้วกันค่ะ แต่เอาไป เอาไปขึ้นได้เลยนะ ขึ้น ขึ้นหนึ่งในสามมาได้นะ ผู้ชนะคือ คือน่านิดา ออม แล้วก็พัชชานะคะ สามตัวตึงของเราทำได้ดีมาก ไอ้นอน <laughs> ทำดีมาก ทำดีมาก เก่งมากค่ะ เก่งมาก เฮ้ย พี่ริต้าได้ที่สี่ด้วยทุกคน เฮ้ย วันนี้พี่ริต้าได้แต่ที่สี่อ่ะ เฮ้ย ไม่แย่นะ เฮ้ย ทักษะเรานี่ก็ไม่แย่นี่ นิดาบอกจุด นิดาบอกพี่ริต้าเก่งมาก น้องรู้เหรอว่าอันไหนของพี่ริต้า โอเค กวางมูส เอ้ย กวางเรนเดียร์ของพี่ริต้า จะ อืม ไม่ยากมากละกันค่ะ เพราะว่าว่ายากๆไม่รอดค่ะ โอเค layer หนึ่ง เอา background เป็นสีเหลืองละกัน อ่อนๆ clean clean นะคะ อย่าเสียเวลามากเลย อ่ะ สีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนๆ ไป อันนี้อ่อนยังอ่อนอ่อนได้อีก layer แรกนะคะ เป็นทำหัวน้องกลมๆก่อน นี่เนี่ยเป็นหัวกวางมูส เอ้ย กวางเรนเดียร์ <laughs> กวางมูส กวางเรนเดียร์ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวค่ะ ไม่ต้องยาวมาก เออ โอเค นี่ เสร็จแล้ว เสร็จเลย <laughs> เสร็จแล้วอะไรล่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ หมายถึงว่าดูดีเลย อ่า ฟึ้ง อึ๊บอันนี้เป็นจะเป็นขาค่ะเป็นขานี่เราทำ layer เดียวกันหมดเลยนะเนี่ยไม่ได้แยก layer เลยนะไม่มีเวลาค่ะเดี๋ยวเวลาหมดก่อนให้มันได้กวางอุ้ยธีมวันนี้พี่ริต้าวาดไม่น่าเกลียดนะทุกคนถือว่าใช้ได้ในในความสามารถของพี่ริต้าก็คือพอใช้ได้แล้วนะคะเท่านี้ก็คือโอเคแล้วพอใจแล้วต่อไปอ่ะอีก layer หนึ่งเป็นสีออกฝุ่นๆอ่ะมันคือสีไหนเนี่ยเออหา layer สีไม่เจอค่ะว่าสีมันมันฝุ่นๆอ่ะงงโอ้ยงงอ่ะสีไหนอ่ะสีนี้ละกันสีเนื้อเนื้ออุ้ยจะทันไหมกวางเราไม่ได้นะล้นแล้วเริ่มล้นแล้วเริ่มล้นแล้วเริ่มล้นแล้วยังไม่มีเขาขึ้นไปเลยเดี๋ยวนะตั้งเขาก่อนโอ้ยมันใหญ่ไป โอ้ my god ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ไม่ทันไม่ทันนะโอ้ไม่ทัน เหลือลูกตาไปมันก็จะสมบูรณ์แล้วอะทุกคนพี่ริต้าเสียใจอะโอ้ยเมื่อกี้น่าจะกดต่อเวลาสามสิบวิอันนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้มันดูแบบสีมันอาจจะไม่ตรงโจทย์ไปหน่อยนะเฮ้ยอันนี้เรนเดียร์อันนี้เรนเดียร์ให้สามดาวโอ้ยแต่เมื่อกี้เสียดายอะเหลือตากับปากสีแดงก็จบแล้วอะเราอุตส่าห์ปูทางมาอย่างดีที่โหลแน่เลยเราทำไม่ทันอะโอ้ยอันนี้น่ารักจังเหมือนเสือเลยให้สามดาวเหมือนกันโอ้เราอุตส่าห์วาดทั้งตัวเลยนะตอนแรกกะว่าจะวาดที่แค่หัวแบบน้องอะอุตส่าห์วาดทั้งตัวมาไม่ทันอะเราไม่ได้ดูเวลาไงเอ้ยน่ารักอะอันนี้เหมือนกวางนอนหงายอยู่เลยค่ะแต่ก็น่ารักดีนะแงเราทำไม่ทันอ่ะอันนี้เหมือนมดตัวน้อยตัวนิดมากกว่านะอันนี้เหมือนมดแดงมากกว่าน้องเขียวอเลนเดียแต่ลักษณะคล้ายมดแดงมากกว่าอันนี้เหมือนตุ๊กตาหมีมากกว่านะคะให้ให้ให้หนึ่งดาวใครที่ตรงโจทย์เนี่ยพี่ริต้าจะให้อย่างน้อยเลยสองดาวแต่อันนี้มันอาจจะดูเหมือนตุ๊กตาหมีไปหน่อยนะฮะพอหน้าน้องน่ารักมากโหพี่ริต้าคือตัดไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราเติมตากับปากทานนี้มันคงจะสวยมากเลยเนาะเสียดายมากเสียดายจริงๆอยากจะย้อนเวลากลับไปจริงๆมันมันทำได้ไหมอะ <laughs> อยากย้อนเวลาอุ้ยน่ารักอะอุ้ยอันนี้ให้ห้าดาวเลยน่ารักมากอยากย้อนเวลากลับไปอะค่ะทุกคนแล้วผู้ชนะก็คือไม่ใช่พี่ริต้าแน่นอนเผลอๆที่โหลด้วยนะพัชชามีนออมคือสามคนนี้ก็จะสลับกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะตัวตึงของเราอ่าสวยนะคะสวยพี่ริต้าอ่าได้คะแนนเท่าที่โหลเลยแล้วฮ่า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 เลยคนอื่นก็วาดไม่แย่หรอกนะไม่ต้องใจในโอเคกล่องของขวัญวันคริสต์มาสจัดไปค่ะ background เป็นสีเหลืองแล้วกันหรือสีดำไปเลยดีสีดำไปเลยไหมดำไปเลยค่ะผมชอบความมืดมิดครับ layer สองอ่ะสีแดงแน่นอนว่าธีมคริสต์มาสของเราก็ต้องสีแดงนะฮะโอเคใช้เส้นเถอะไม่งั้นไม่ตรงค่ะเบดบเบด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 นี่นะคะกล่องของขวัญสีแดงของเราต่อไปลงสีเลย layer จะพอไหมเนี่ยแล้วก็เป็นจุดสีขาวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะจุดนี่ก่อนเป็นขีดขีดหนึ่งโอ๊ยเวลาจะหมดแล้วยังไม่ทันทำเลยเลยไม่เอาลากเองก็ได้เสียเวลา <laughs> เสร็จแล้วก็สีเขียวๆ สีเขียวๆนะคะ เหมือนเป็นแบบผูกโบอะไรอย่างงี้นะ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้คือปลูกผักเหรอคะ งงมาก แล้วก็มีจุดๆจุดสีขาวค่ะ ตอนนี้เหมือนสตรอเบอรี่มากกว่ากล่องของขวัญนะคะ มันต้องมีกล่องที่มีโบหน่อย อ่าเอากล่องสีเขียวแล้วกัน อันนี้คือ create ขึ้นมาเองเลยนะคะ ไม่มีเวลาแล้ว โอ้โห เวลาจะหมดแล้วค่ะ จังหวะนี้ระทึกใจมาก วาดโบ วาดโบ วาดโบกันค่ะทุกคน โอ้โห เละมาก เละมาก เวลาหมดแล้ว เวลาหมด เวลาหมดแล้ว โอ้ my god กล่องของขวัญพี่ริต้ามันดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่อ่ะ อ่า อันนี้ก็ได้อยู่เป็นกล่องของขวัญนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ธีมคริสต์มาสหรือเปล่า ยังดูเฉยๆอยู่ <laughs> เสียดายจัง อ่า อันนี้ก็กล่องของขวัญ อาจจะเป็นเข้ากับธีมปีใหม่มากกว่าธีมคริสต์มาสนะคะ ให้สองดาว ไม่ติดหนึ่งในสามเลยค่ะ ประมาณ ห้าหก อี พี ล่าสุดเนี่ย อันนี้เอาไปเลย ห้าดาว เพราะว่ามี โอ้โห ตรงธีมมาก เป็นกล่องเดียวที่ทำได้ดีค่ะ ทำแค่กล่องเดียวแต่ว่ากล่องนั้นก็ดีเลย ไม่เหมือนของพี่ริต้า ฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ย อันนี้ก็ได้อยู่นะ แต่ว่ามัน บอกไม่ถูกอ่ะ มันอาจจะอัตราส่วนใหญ่ไปหน่อย โอ้ อันนี้มันดูเม็ดเม็ดอ่ะ มันดูแบบ มัน <laughs> มันดูเม็ดเม็ดไปไม่เหมือนกล่องของขวัญค่ะ ให้สองดาว ยังไม่มีกล่องเตะตานะคะ มีคนนึงให้ให้ไปห้าดาว อันนี้น่ารักอะมีแมวน้อยอยู่ในนี้ด้วยให้สามดาวแล้วกัน เป็นกำลังใจ ถ้าตรงนี้น้องเป็นสีเขียวนะ จะตรงโจทย์เลย แดงเขียว ธีมคริสต์มาสโห ของพี่ริต้าตัดไปนะคะ คิดว่าปลูกผักนะคะเนี่ย ไร่สตรอเบอรี่หรือเปล่า <laughs> ไม่ไหว อ่า อันนี้กล่องแดงนะคะ แต่มันธรรมดาไปให้สองดาว อุ้ยน้องใช้ background ดำเหมือนพี่ริต้าเลย และผู้ชนะก็คือ ไม่ใช่พี่ริต้า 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 ใครอะออมนิดา ยี่หวา เอ้า ยี่หวาติดอันดับด้วยเหรอลูก โอ้โห ในที่สุด แต่ออมนี่คือตัวตึง แปดสิบ ล้านสมัยเลยนะคะเนี่ย วาย พี่ริต้าได้คะแนนเท่าที่โหลสุดยอดเลยเฮ้ยทุกคนได้คะแนนเท่ากันหมดเลยค่ะ ที่สามถึงปีที่แปดได้คะแนนเท่ากันหมดเลย Amazing Thailand มาก มา กลับมาอีกแล้วกับ Snowman ปีนี้เราจะไม่พลาดแล้วบอกเลยว่าผมจริงจังมาก <laughs> บอกเลยว่าปีนี้ผมมามาเหนือครับ มาแบบจริงจังมาก เออ background ควรที่จะเป็นสีเทาไหม ให้ feel แบบลมหนาว อ่า โอเค ปีนี้ผมจริงจังครับ โอ้ เมาส์ผมไม่ถนัดเลยครับฟรึงอ่า กลมๆ โอเคละ ต่อไป layer สีเขียวค่ะ เอ้ย สีแดงก่อนก็ได้ เป็นหมวกนะคะ ไม่เอาแดงนี้ได้ไหม อยากได้แดงอื่น แดงนี้ เรื่องเยอะอีกพวกเรา ซืบซืบนี่ฮะ แล้วก็ ฟึ่ง นี่ สุดยอดไหม ดีมากดีมากค่ะ แล้วก็สีขาว ฟึ่ง นี่สวย เลิศ เลิศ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  ตรงนี้ไม่ควรที่จะ ฟึ่ง โอ้โห ดีมาก โอ้ รีบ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 ทำสีเขียวก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่ทัน เขียว มันจะล้างคอน้องไป โอเค นี่ ต่อไปเป็นหน้าค่ะ ก็นี่นี่เป็นโอลาฟดีกว่า โอลาฟ โอลาฟนะคะ จมูกสีส้ม ไม่ต้องมีปากละกัน ถือว่านั้นคือปาก เอ๊ สีเหลืองหน่อยพี่ สีเหลือง นี่ถือเป็นกระดุม เฮ้ย ยังไม่ได้ทำแขนให้น้องเลย จะทันไหมจะทันไหม เฮ้ย ทัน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  มันเหมือนหัวใจมากกว่า โอ้โอ้โอ้แป๊บนึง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  ทัน ทันค่ะ We are the champion ปีนี้เราทำ snowman ทันด้วย อ่า นี่ก็ snowman แต่ว่า อาจจะดูธรรมดาไปหน่อย ให้สองดาวค่ะ เป็นกำลังใจ ที่สามถึงสุดท้ายคะแนนเท่ากันหมด แต่ถือว่าได้ที่สามเพราะคะแนนเท่ากัน ฮ่าฮ่า แต่เมื่อกี้เหรอ อันนี้ก็เป็น snowman ให้สามดาว เพราะว่าน้องอาจจะผอมไปนิดนึงนะคะ ก็เลยให้สามดาว หัวกับหมวกเนาะ หัวกับหมวกน้องลอยไปนิดนึงด้วยเมื่อกี้ อันนี้ให้ห้าดาวเลยนะคะ เล่นใหญ่รัชดาลัยมากเลย ผลงานของออมหรือเปล่า เล่นใหญ่เหลือเกิน กะไม่ให้พี่ริต้าเกิดเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย ดูดีนะ ดูดีนะเนี้ย เออ เหมือนตุ๊กแก <laughs> แต่น่ารักค่ะ แขนขาน้องอาจจะเหมือนตุ๊กแกไปหน่อยแต่น่ารักให้สี่ดาว ทุกคนทำจมูกแบบโอลาฟกันหมดเลยอะ ทุกคนต้องคิดเหมือนกันแน่ๆเลย อันนี้ให้สามดาว ทุกคนทำได้ดีค่ะ แต่ว่าอันนี้สีน้องกลืนนะคะ หมวกกับข้างหลังเนี่ยมันกลืนนะคะ เป็นสีแดงกันไป อุ้ย อันนี้น่ารักอ่ะ อุ้ย อันนี้มันมีความตะมุตะมินะ ลายเส้นอย่างนี้รู้สึกเหมือนแบบ คุ้นๆอะ ไม่รู้ของใครแต่ว่าลายเส้นแบบเนี้ยมันจะมีแบบในทุกตาเลยอะ โอ้โห ของพี่ริต้าดูธรรมดาไปเลยเมื่อเปรียบเทียบกับของน้องๆ หวังว่าน้องๆจะถูกโฉลกนะคะ แต่รู้สึกว่าของพี่ริต้าธรรมดามากเลยฮะ เอ่อ อันนี้ให้สามดาวธรรมดานะคะ แต่ว่าน้องมีทำท่าหัวใจด้วยน่ารักจัง และผู้ชนะก็คือ ออมนิดา นั่นไงลายเส้นของนิดาจริงๆด้วย แล้วก็พัชชาเหรอ เออพัชชาพี่ริต้ายังรู้สึกธรรมดาอยู่นะ แต่ออมนี่คือรู้เลยนะ เล่นใหญ่รัชดาลัยนะคะ โอ้โห พี่ริต้าคะแนนเท่าที่โหล พี่ริต้าทำทำทำแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ริต้าทำแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ถุงเท้าซานต้าบอกตรงๆว่าไม่รู้จะวาดยังไงดีเลยค่ะ เอาเป็นว่าธีมนี้เราจะปล่อยจอยนะคะ แล้วกลายเป็นสีดำวะ ธีมนี้เราจะปล่อยจอยแล้วกัน เสร็จไม่เสร็จช่างมัน เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี นี่เท่านี้นะคะ เสร็จแล้วก็สีแดง น่าจะอยู่ layer นี้ปึ๊บอย่างนี้ อ่า แดงไว้ให้หมดก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยลง เสร็จแล้วเราก็ไปตัดสีเขียวค่ะ รู้สึกมีสีขาวออกขึ้นมาแล้วมันเละจัง ไม่เอาได้ไหม หรือมันต้องอยู่ layer ไหนอะ layer เต็มแล้วด้วย จับไม่ได้แล้ว โอ้ ขยับ layer ทีชีวิตเปลี่ยน โอ้ อย่างนี้เหรอ ขยับ layer ทีชีวิตเปลี่ยน แล้วก็มีสาย เอ้า layer หนึ่งทันอ๋อ รู้สึกเหมือนทำไม่ค่อยทัน อ่ะถุงเท้าซานต้าได้ ได้หนึ่งดาว ได้ที่แปลว่าได้หนึ่งดาวค่ะลายเส้นคนนี้คือเหมือนกันทุกงานเลยนะคะเขาจะใช้ลายเส้นแบบนี้อันนี้ว้าวไม่ทันให้คะแนนไม่ทันขอโทษพี่ริต้ามัวแต่ดูแมลงอะไรอยู่ก็ไม่รู้ไม่ทันให้ห้าดาวค่ะอันนี้ให้ห้าดาวเลยอันนี้สวยอันนี้ให้ให้สี่ดาวค่ะพอได้อยู่อันนี้ให้สี่ดาวเหมือนกันเฮ้ยอันนี้มันคือถุงเท้าซานต้าจริงๆเหรอทำไมมันมีขนมขนมในนี้ด้วยเฮ้ยอันนี้ให้สี่ดาวน่ารักค่ะลายเส้นน่ารักมากของพี่ริต้าตัดไปเลยค่ะแต่มันก็ดูเป็นถุงเท้าอยู่นะแต่นอกจากเป็นถุงเท้ามันก็ไม่เป็นอะไรเลยค่ะอันนี้ก็สามดาวค่ะโหคะแนนแบบเหลือล้นมากพี่ริต้าให้คะแนนเฟอร์มากค่ะแล้วผู้ชนะก็คืออ่าเหมาะสมอยู่มั้งหรือดีติดอันดับเดียวหรือว่าพี่ริต้าลืมให้คะแนนคนคนหนึ่งไปแน่ๆเลยแต่ก็สวยเหมือนกันค่ะว้าวได้ค่ะโอ้โหได้ที่เจ็ดสุดยอดเลยโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นแข่งวาดรูปกับ FC นะคะธีมคริสต์มาสนั่นเองนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย ไอ จีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทใน ไอ จี พี่ริต้านะคะตรงโปรไฟล์จะมีเขียนเขาครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะมีหกสีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวต้อนรับธีมคริสต์มาสเลยนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือว่าจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย